สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พามาล่าปลาคางดำครับ อันนี้เหยื่อขี้กระเดือน ซื้อได้ครับพี่น้อง เบ็ดชิงหลิว เบ็ดชิงหลิว นี่ครับ เหยื่อไส้เดือนเด้อพี่น้อง เหยื่อไส้เดือน ว่างๆครับมาลองเบิง ไม้นี่แต่ก่อนหลาย ปลาคางดำหลายแต่ก่อน แต่ซุมื้อนี่บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าคนหากินหลายพี่น้องเนาะ เอาต้องไปลองเบิง ว่าจะยั่งบ่ ตอนนี้กำลังมีกระแสครับพี่น้อง ล่าปลาคางดำ กระแสกำลังมาแห้ง นก เสียงนกบ่วะเสียงนกพี่น้อง ประมาณ20 บาทครับพี่น้องใส่เดือนซื้อมา ว่างๆครับพี่น้องนี่ครับใส่เดือนดำ ใส่เดือนดำ นี่พี่น้องใส่เดือนดำ เกลียวคด บ่ได้ทำงานโดนอะไรได้สิ่งเหลียวสุดนี่ ไปลุยกันพี่น้อง ลุยลุยลุย หลุดสองตัวแล้วพี่น้องพูดไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว <laughs> ไล่แล้วพี่น้อง ไล่แล้วพูด โอ้โอ้โอ้ไปพูดพี่น้องพูด บอยมันจมกัน เบ็ดมันใหญ่แน่ ไปจมมึงจะปูดมึง ปูดมึง ปลามันตัวน้อย กระดึงเนี่ยนี่ปลาตัวน้อยนี่ เอา มาแล้วนี่พี่น้องนี่เขาน้ำหาอยู่ข้างดำนี่ นี่ข้างดำแท้เด้อพี่น้องนี่ นี่เขา ก็เห็นมันดับอยู่นี่พี่น้องนี่โตมันนี่ แม่บักโตทำลายไอ้ธรรมชาติ ตัวแรกเลยพี่น้องนี่ นี่ตัวแรกพี่น้อง นี่ข้างมันสีดำๆเห็นบ่พี่น้อง ข้างดำๆเห็นบ่ เนี่ย ข้างเขาสีดำๆ เห็นบ่พี่น้อง ไอ้ข้างดำข้างดำ ไปรุ่นตัวต่อไปครับผม รุ่นตัวต่อไปครับพี่น้อง ดึงน้อยๆอยู่หุ่น อ้าวลาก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 แล้วพี่น้องลากแล้ว ลากอีกแล้วลากอีกแล้ว มื้อนี้นายพานมาพอกันหุ่น พานทอง มาผู้ดี พุทธิลงค่ายบ่พานทอง ลงค่ายบ่ พานทองลงค่ายบ่ ลงค่าย เดี๋ยวรอลุ้นครับว่าจะได้ปิ้งได้จี้บ่ มื้อนี้ล่าข้างดำครับพี่น้องล่าข้างดำ ลากอีกแล้วพี่น้องลากอีกแล้วลากอีกแล้วมาลุ้นกันครับผม ลากอีกแล้วลากอีกแล้ว โอ้ <laughs> โอ้ยพี่น้อง <laughs> อันนี้มันลูก โอ้ยตัวปลา ลูกปลาหมอสี นี่พี่น้อง ลูกหมอสีครับนี่ หน่อยครับหน่อยเนี่ย เดี๋ยวปล่อยครับผม นี่โอ้ยเบิ่งตัวปลาที่ไหนพี่น้อง <laughs> หน่อยเกินมาที่ไหนพี่น้อง นี่ รุ่นว่างันล่ะ หน่อยแห้ง ปลาหน่อยมันกินมาติดเบ็ดอยู่นี่ มันหน่อยแห้งครับพี่น้อง ลากไปลากไป ลากไป โอ้ยเบิ่งตัวปลาพี่น้องนี่ <laughs> โอ้ย นี่แต่พ่อมันกินเบ็ดบ่ติดดอกพี่น้องมึง ตัวปลา โอ้ยเงืดไหล เงืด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  เราพี่น้องลากแล้ว ลากไปหาใหม่อีกแล้ว โอ้โหโอ้โห ตัวนี้ตัวงามอยู่โอ้โอ้โอ้ นี่ตัวสวยอยู่พี่น้องเออ นี่ ข้างดำ สวยๆ ครับพี่น้อง รุ่นนี้พอจีอยู่ เก็บก่อน สองแต้มนะครับผม โอ้ <laughs> โอ้ย โตปลา ตัวนี้เป็นปลานิลนะพี่น้องนี่ ปลานิลน้อยหางแดง นี่ครับ ปลาอึดปลาอยาก นี่ปลาตกชิงหลิว เฮ้ย ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้ามาเล่นจนแตกเบิดแล้ว ว่าสิทาพรานทองมีติเลอยู่ โอ้ย พี่น้อง โตปลา <laughs> โอ้ย ถอนทับ ถอนทับ พี่น้อง บ่คือแล้ว เบิ่งโตปลา นี่ น้อยแฮงโพด เบิ่งติล่ะพี่น้องนี่ ย้อนแสงนี่จักหน่อย ครับผม โอ้ย ว่าจะล่าหมอคางดำแน่ก็ผิดทางแล้วพี่น้องเอ้ย ผิดคิวแล้วมื้อนี้ บ่คือ บ่คือ พี่น้อง บ่คือ เบิ่งโตปลาเนี่ย